ชอบภาพนี้หรอครับ
ผมอยากเปิดค่ายมวยว่ะ กลับมารวมตัวกันอีกครั้งเถอะ
หาเรื่องให้กูโดนพวกแม่งล่ออีกอะ
ผมแพ็คเสร็จแล้วนะครับพี่ พี่ให้คนมารับได้เลย
แน่ใจอะน้อง ไม่ได้ใช้แล้วแน่นะ
ไม่ได้ใช้แล้วครับพี่
เดี๋ยว ทำไมไปโรงเรียนแต่เช้ามืด
มีเตรียมกิจกรรมที่โรงเรียนอะ ไปละ
วันนี้เขาไม่เรียนต้องเข้าช็อปไปเก็บคะแนนเหลืออยู่คนเดียวได้ใช่ไหม
แล้วแม่เธออะ
ไม่ออกขายของในเช้าแล้วกว่าจะกลับก็เย็นนู่น
โอเค
โอเค งั้นเดี๋ยวเขารีบกลับนะ ค่ะ
บาย
มาจอยกันหน่อย พ่อลงมาเนี่ยก็เห็นนายคนนี้นอนฟุบอยู่นะ ยังไม่ทันได้คุยอะไรกันเลย
ขอโทษครับพ่อบุญธรรม หนักมือไปหน่อย
จุนโฮรู้ไหมว่าการเจรจาเนี่ย มันได้ผลดีกว่าการใช้กำลัง เรียนรู้จากจีฮุนเขาบ้าง แต่มันก็เป็นหลักของซุนวูนะ เพราะถ้าเป็นฝั่ง KGB เนี่ย มันก็จะคนละฟากเลย
แล้วจะเชื่อใครดีล่ะครับพ่อบุญธรรม China or USSR?
มันเรื่องอะไรกันครับพ่อ
จีฮุนไง จีฮุนก็จับหนูให้พ่อได้2 ตัวเป้งๆเลย มันแอบแทะกระสอบจนข้าวของพ่อเนี่ยร่วงหายไปเยอะ บ้านหลังนี้แบ่งข้าวให้แกไม่พอกินหรือยังไง
ผมไม่ได้ทำ ไอ้นู่นเป็นคนทำครับผมไม่ได้ทำเลยครับ
โทษคนตายมันไม่ทำให้พ้นผิดหรอกนะ พูดความจริงมาดีกว่า เพราะประเด็นเนี่ย มันไม่ได้อยู่ว่าที่ทำไม มันอยู่ว่าที่อย่างไรและใคร แอบยักยอกไปมากขนาดนี้เนี่ย ถ้าไม่มีคนรับซื้อแกคงไม่ทำหรอกใช่ไหม คำนวณดูเล่นๆ ยาที่หายไปตลอดระยะเวลา2 ปี ถ้าเอาไปขาย ก็คงได้พอๆกับราคาทองคำในถุงนี้ แต่ใครกันล่ะที่รับซื้อ
팔아먹는 거 존나 아까운데.
จะมุมไหน ผมก็ต้องตาย
ก็ถึงได้บอกไง ว่าเจรจามันได้ผลดีกว่า บอกตัวบงการมาแล้วทองทั้งหมดจะเป็นของแก มันมากพอที่จะไปตั้งตัวที่ไหนก็ได้นะ ลาว หรือกัมพูชาดี
มิสเตอร์โจก็รู้ ว่าใครเป็นคนทำ
ฉันก็แค่อยากจะมั่นใจอะ ว่าสิ่งที่ฉันคิดมันถูกต้อง แก้มัดมัน
มิสเตอร์โจครับผมผิดไปแล้วครับ ผมจะไม่ทำอีกครับมิสเตอร์โจไว้ชีวิตผมด้วยครับผมจะไม่ มิสเตอร์โจ ผมผิดไปแล้วครับมิสเตอร์โจครับยกโทษให้ผมด้วยครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ มิสเตอร์โจ ผมผิดไปแล้ว ยกโทษให้ผมด้วยครับ
ช่วยพ่อหน่อย อย่าให้ถึงตายนะ
มิสเตอร์โจครับผมผิดไปแล้วครับผมจะไม่ทำอีกครับมิสเตอร์โจ จะทำอะไรครับผมจะ ผมยอมครับผมจะไม่ทำอีกครับผมผิดไปแล้วอย่าทำผมเลยครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
พอ พ่อใช้คนผิดงานเอง
ผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วครับ ผมผิดไปแล้ว ด้วย
แบบนี้สิคลาสสิก
ผมผิดไปแล้วครับ มิสเตอร์โจครับ ผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วอย่าทำผมเลยผมผิดไปแล้วครับมิสเตอร์โจไว้ชีวิตผมด้วยอย่าทำผมเลย
วันนี้พ่อโคตรสนุก เล่นเกมกับพ่อหน่อยสิ
เกมอะไรครับ
ชะตาไอ้นี่อยู่ในมือลูกนะ
제가 직접 처리할 수 있습니다, 아버지.
ตอนนี้เหลือแค่2ลูก โอกาสมากกว่า 50-50 เอ้า ก็ถ้ามันรอดเนี่ย พ่อยอมปล่อยมันไปเลย แถมทองคำให้มันด้วย แต่ถ้าพ่อยิงเองเนี่ย ยังไงมันก็ต้องตาย ลูกไม่อยากจะวัดดวงหน่อยเหรอ นี่แกกำลังจะได้ช่วยชีวิตคนทั้งคนเลย ผ่านเกมนี้ไปได้เนี่ย แกจะได้เป็นทายาทของฉันแบบเต็มตัว ไม่ว่าไอ้นี่จะตายหรือไม่ก็ตาม ไม่รับเงื่อนไขก็ตามใจ พ่อ อย่ามาเรียกว่าพ่อ ถ้าแกนี่ทำไม่ได้
อย่าทำผมเลย ผมผิดแล้ว ทำโทษให้ผมด้วย อย่าทำผมเลย อย่าทำผมเลยผมยอมแล้วผมยอมแล้ว อย่าทำผมเลย ผมยอมแล้ว อย่าทำผม อย่าทำผมผมขอร้อง
จุนโฮ ยังเหลืออีกนัดหนึ่ง อยากยิงไหม ทีหลังอย่าเสือกเวลากูพูด เก็บกวาดให้เรียบร้อย
คุณเจ้าของร้านแกลเลอรี่ คุณ อย่างน้อยคุณช่วยบอกชื่อคุณหน่อยได้ไหม ผมจะได้รู้ไงว่าผมกำลังขอบคุณใคร